สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Infinix Hot 8 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Infinix Hot 8 ตัวเนี้ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบนะคะ แต่อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แต่ทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้า ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ แต่ทีนี้แบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการด้วยเช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่า บวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ทางร้าน สังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเรียบนะคะ และมันก็จะไม่ขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ย มันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เซลล์เสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่จะชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ ขึ้นชาร์จนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ไม่มีติดขัดอะไรนะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะ ฝาหลัง เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Infinix Hot 8 นะคะ สำหรับใครนะคะ สนใจที่จะเปลี่ยนแบตนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ